ม จัดเอ่ยจัดอนัตเอ่ยคลูนสมันโกรธ อาจัดเอ่ยจัดอนัตเอ่ยคลูนสมันโกรธจะต้องปการันดูนปการะแยกรักง่าย เมียนมีเนี่ยเมียนยังไงมีแม่ไปต้องชนะ เมียนมีเนี่ยเมียน มีแม่ต้องชนะ บางแสนจะได้ยังไงปกาจะรันดูนะ สนาเอ้ยสนาสนาเฟยเนาตาเอ สนาเอ้ยสนาสนาเวยเนาตาเอกมอมตีบอกกันแปลง เนียงบ้านโตกี บอกน้องออกยัวยังเอ่ยคลายแม่ตะเนียงกี บอกน้องออกยัวยังเอ่ยคลายแม่ตะเนียงกี เนียงบ้านโตกีก็มอมตีบอกแต่กำแปลง
เฮ้ยหามเลย โหว่าไง เออ อยู่กองร้อยกูเอาโทรศัพท์กูเปิดเพลงหมู่เพราะให้น้องเต้นอยู่เนี่ย เออ เออเดี๋ยวกูลงเดี๋ยวกูลงไปดูให้ เดี๋ยวกูเปิดเพลงหมู่พอกันเออ
งานอะไร
ไอ้โค้กครับ ไอ้โค้ก
งานอะไร
มันออกงานครับมันซื้อข้าวไว้มันก็เลยโทรมาหาผม
ซื้อข้าว
ครับซื้อข้าวมาไว้อยู่ข้างล่าง
ข้าวใคร ข้าวมือ
ข้าวมันแล้วมันกลัวข้าวหาย
แล้วไง
มันก็เลยโทรมาบอกผมให้ลงไปดูหน่อย
แล้วใครอยู่อยู่ข้างล่างบ้าง
ไม่รู้เนี่ยครับ
เออแม่ข้างล่างดูก่อน
อ่าครับ เอาไหมเอาไหม
เรื่องกินข้าวเหรอ เอารอบสุดท้ายแล้วครับพอแล้วจำได้นะตามนั้นนะ